ไปไหนครับ
มาจากในเมืองครับผมแต่กำลังจะกลับบ้านครับ แล้วเขาเขาขับตามหลังผมมาด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว เขามาจับผมแน่เลย ไปแล้วว้ายตำรวจไล่อ้า สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นคลิป ที่ เท่าไหร่ละ สิบแปด สิบเก้าประมาณสิบเก้านะ คลิปนี้เราก็จะขับกลับบ้านแล้ว หลังจากที่ได้รีวิว ไปก่อนหน้านี้นะ <laughs> อันนี้คือการรีวิวรอบที่สองนะครับ ไม่ใช่รีวิวรอบที่สองรีวิวขากลับ <laughs> ว่ามันจะเป็นจังไดบ้าง โอเค เราจะไปทางในเมืองนะ <laughs> ก็จะลั่นหน้าดู <laughs> คือของพ่อทำจุกลดเสียงมานะ มันก็เลยแบบ มีเสียงปิ้ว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 หน่อยนึง แต่ก็โอเคนะ มันก็ยังลั่นอยู่เหมือนเดิม ผมว่าเราไปซ้ายดีกว่าวะ เราไม่ เราไม่นู่นละ เราไม่ไปตรงละ เพราะว่าทางนี้ไปออกไหนวะเนี่ย อ๋อ เส้นวัดพระธาตุหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ น่าจะใช่นะ เส้นนี้ อย่าไปเบิ้ลใส่เขา อย่าไปเบิ้ลใส่เขา อย่าไปเสียงดังใส่เขานะลูก เขตชุมชนนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวัง และโปรดใช้เสียงด้วยนะ <laughs> เสียงลั่นเกิน เป็นการขี่ Thruxton Bobber ยามเย็นนะครับ โอ้โห เสียงมันแบบว่าแสบดากมากเลย อ่า เกรงมือเหลือเกิน โอเคพ้นเขตโรงพยาบาลละ ตอนนี้กลัวอะไรรู้ป่ะ กลัว ผมมองไม่เห็นนี้ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่เขาจะยูเทิร์นกันเนี่ย มองโคตรยากเลย เพราะมันเป็น ต้นไม้แล้วเรามองไม่เห็นไง ป่านนี้เขาจะมี มีตำรวจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> งั้นโดนอีกละ ใช้เสียงรบกวนชาวบ้านอย่างนี้โดนปะ รถท่อดังเกินไป ก็โดนอีก ป้ายทะเบียนอ๋อ ของแต่งอีกอย่างที่ผมลืมก็คือป้ายทะเบียนนี่เอง ป้ายทะเบียนพับได้ใช่ ขอโทษครับเฮ้ยน้ำเออเออโอ้โห รู้สึกได้ถึง น้ำที่กระเด็นมาโดนแผ่นหลัง เฮ้ยโอ้โห ข้ามงี้เลยเหรอพี่ โหดไปป่ะ เราไม่แวะไปทางบ้านวัดพระธาตุดีกว่านะอุ้ยตำรวจตำรวจ <laughs> อย่าเลี้ยวนะพี่ผมขอร้องนะโอเคพี่เลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวขวาผมเลี้ยวซ้ายแล้วกัน ไม่ตามมาเนาะ <laughs> เขาเลิกงานแล้วแหละแหม นะครับ โอ้ผมเริ่มร้อนขาเหมือนกันแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้ขอโทษนะพี่โอ้โหถ้าเสียงดัง เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ตั้งขายากเหลือเกิน ข้อเสียเลยคันนี้คือตั้งขาที่ตั้งขายากมากเลย ไฟเลี้ยวไม่ติดเลยน้อง ถ้าติดไฟเลี้ยวเมื่อกี้ผมรู้นะแต่นี่เขาไม่ติดหรือว่าเขาติดก็ไม่ผมมองไม่เห็นจริงๆอะเมื่อกี้ผมอ่าถ้าเกิดผมผิดผมขอโทษด้วยแล้วกัน แต่เหมือนน้องเขาไม่ติดไฟเลี้ยวนะแล้วเขาก็เหมือนจะแซงไงแล้วผมว่าเขาจะตรง ผมขอโทษด้วยถ้ากันถ้าถ้าผมผิดก็ผมขอโทษแล้วกัน หลบหน่อยแล้วกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ทำไมว่าขับช้าจังข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจะเลี้ยวหรือเปล่านะ เอ๊ะชิดขวาด้วยอย่างนั้นคือหมายความว่าไง แซงก่อนแล้วกัน ตดเยอะไปป่ะ <laughs> โอ้ย ตดล้างเกิน ขู่ไหมเนี่ยไม่ขู่นะ โอเค โอ้ นี่ขนาดเกียร์สี่นี่คือ มันดึงเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ยอมเลยอะคันนี้อ๋อเฮ้อ โอ้ยชบชบโอ้โหโดนปะเนี่ยเมื่อกี้ รู้สึกเหมือน stand มันจะ ขาตั้งมันจะลงมานะเมื่อกี้ โทษครับโทษ ขอโทษครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นขอโทษจริงขอโทษจริง เฮ้ย ผ่าไฟแดง ไม่เอานะ ชน ว่าแล้ว โอ้โห ก็รีบออกไปเกินพี่ ไฟไม่ทัน เขียวเลยออกไปแล้ว ไฟเขียวพอดี เอ้า วะโธ่ อะไรวะ ผมก็นึกว่าเมื่อกี้จะ ทันสิ ไม่ทัน สวัสดีครับพี่ <laughs> ตำรวจหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห
ครับ
ไปไหนครับ
มาจากในเมืองครับผมแต่กำลังจะกลับบ้านครับ
อยู่
อยู่พรหมคีรีครับ
ผมอยู่แถวราชภัฏ
ราชภัฏอ๋อครับพี่
เปิดร้านเปิดร้านขายโรตีอยู่
<laughs> ราชภัฏเหรอครับ
เยื้องเยื้องราชภัฏครับที่ร้านบ้านคอชาว่างๆเจอ
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ
ได้ได้
ครับผม เดี๋ยวว่างๆผมจะเข้าไปที่ร้านนะครับ
ได้ได้ครับที่บ้านคอชาฮะลองลองเข้าไปในเฟซก็ดูก็ได้ครับ
ได้ครับ ได้ครับพี่ได้ครับ โอเคครับผม ไปเจอกันครับพี่ สวัสดีครับ
ผมครับ
โอ้โอโอ้โอผมเห็นแล้วตราตำรวจ <laughs> ใครอยากกินก็ไปกินได้นะครับ โรตีเยื้องราชภัฏ แล้วเขาเขาขับตามหลังผมมาด้วย <laughs> ชิบหายละ จะโดนใบสั่งไหมครับเนี่ย ก็ยังมันเหมือนเดิม เมื่อกี้คือตำรวจชัวร์ๆคือผมผมเห็นนะผมว่าน่าจะส่งตำรวจแน่ๆเลยเมื่อกี้ ชัวร์เลยเขาจะมาทักเราปะเนี่ย ขับเร็วนะน้องระวังโดนใบสั่งนะครับ <laughs> เออโดนแน่ๆเลย ฉันโดนแน่ๆล่ะ มาแอบตรงนี้แล้วกัน <laughs> มันน่าจะอยู่ข้างหลัง ไม่อยู่ข้างหลังซ้ายมือ ผมว่าใช่แน่ๆชัวร์เฮ้ยไม่ใช่เสียงไม่ใช่ไม่ใช่หลอนหลอน <laughs> เสียวหลังว่าเฮ้ยผมเห็นไฟเหลืองๆอะ ไฟรถทัวริงใช่แน่ๆ ตรงนี้ตรงนี้แล้ว เขามาจับผมแน่เลย ไปแล้วว้ายตำรวจไล่อ้า เฮ้ยเท่าไหร่ล่ะ สิบ เก้าเอ้าสิบเอ็ด สิบ โอ้ตามมาแล้วเก้าแปดจะติดไฟแดง เจ็ดหก ห้ามามามาแล้วสี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นไฟเหลืองๆแล้วว่าไฟเหลืองๆมาแล้วเฮ้ย โดนเรียกหรือเปล่าโอ้ย คุณตำรวจผมขอโทษ <laughs> ไม่นะ ผมจะไม่ขับรถเร็วอีกแล้วผมขอโทษ โอ้โห ไอ้หนองเอ้ย ทำไมเขาไม่หลบให้ผมก่อนแล้วให้ผม ผมไม่เข้าใจวะ อะไรวะ เขาไปไหนแล้ว ยัง ตำรวจหายไปโอ้ตำรวจหายไปแล้วอู้รอดไปเฮ้ยยังเห็นไฟอยู่ <laughs> เขาน่าจะกลับบ้านแหละเขาคงไม่ตามผมหรอกมั้งแต่ผมก็ไม่อยากจอดอะนะ มันอันตรายเหลือเกิน แต่เมื่อกี้ผมเห็นอะที่ติดตรงชิวอะ เป็นตาตำรวจ ชัวร์ แล้วทรงทรงของพี่เขาอะใช่ตำรวจ โอ้ยอย่าบอกผมติดไฟไฟแดงนะเนี่ย ผมขอไปหน่อยได้ปะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สิบ โอเคน่าจะไม่เจอกันละวู้ฮู้ รอดตายไป คุณตำรวจ ชื่อร้านอะไรนะผมไม่ได้ยินนะท่อมันดังอ่ะผมเอ่อผมขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลอง search ดูถ้าเกิดยังไงผมก็จะเข้าไป ไปชิมนะครับผม เขาบอกว่าอยู่เยื้องๆกับราชภัฏนะ แต่ผมว่าน่าจะรอดจากอ่า อันตรายที่ จะเกิดขึ้นแล้วนะผมก็คงรอดตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่รอดตาย รอดจากการแบบโดน เอ่อซักถามแล้วกันเออ ตอนนี้ก็ขับชิวได้ละ เฮ้ยผมลอง cruise control ก่อนดีไหม ตรงนี้เหรอได้อยู่ โอเค ชิลเลย รอให้ทุกคนดูนะครับว่า cruise control มันทำงานแบบนี้แหละ กดปุ๊บอยู่อยู่ในความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะล็อกไว้ให้ตรงนั้นเลย เราแค่หยุดด้วยการเบรกกับเพิ่มคันเร่งหรือว่าบีบคลัตช์นะครับ เท่านั้นจบ ตอนนี้ก็คือชิวๆแล้ว แปดสิบเก้าสิบ ประมาณเก้าสิบห้านะ รถเลี้ยวป่ะ โอ้ เสียวเลย ใจหาย นี่มันแต่แต่ว่ามันจะเป็นข้อดีกับข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือ เราก็จะจัดการอะไรไม่ทันนะ เวลาเกิดเหตุกระชั้นชิดขึ้นมา เราจะควบคุมยากมาก โอเค น่าจะพอแล้ว โอเค หายไปแล้วป่ะ ผมผมเร่งปุ๊บ มันก็หายเลย อ่า ถ้าแบตหมดยังไงผมก็ ผมไม่รู้นะแบตเหลือเท่าไหร่แล้ว เพราะผมไม่ได้ดูด้วย ถ้าแบตหมดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ <laughs> ช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะจะเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่ติดตามเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมขอบคุณจริงๆอันนี้ต้องยกมือไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง มันจะเกินไป อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ขอบคุณมากๆ ก็จะมีคลิปทำเรื่อยๆนะครับ ทั้งขี่รถเที่ยวกับพ่อ อันนี้ก็ยังมีนะ แต่ว่าพ่อไม่ว่างไงตอนเนี้ย พ่อยังไม่ว่าง เดี๋ยวพ่อต้องรอพ่อกลับมาก่อน แล้วเดี๋ยวพ่อจะขี่ แล้วผมก็จะขี่อ่า วี ทู คันเดิม อ่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับ อ่า ความคิดเห็นที่ อ่า พูดเกี่ยวกับเรื่องไมค์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะลองไปแก้ไขดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ นี่เป็นการแบบผมไม่ไม่นึกเหมือนกันนะว่าเราจะมามาทำ YouTube ขึ้นมานะ <laughs> เพราะว่าเราชอบการขับรถอยู่แล้วไง แล้วแบบว่าขี่รถเล่นอย่างเงี้ย มันมันสนุกดีอ่ะ เออ มันก็แบบได้ได้ขับรถอ่ะ นึกภาพออกใช่ป่ะ คนที่ชอบขับรถอ่ะก็จะรู้ ก็นี่แหละ ก็พอ เออ ก็มีกล้องละ มีรถละ ก็ เฮ้ย หรือว่าลองทำดูกับพี่ พี่ผมก็โอเค ก็เลยลองทำกันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องการพูด เรื่องการพูดนี่คือพี่ผมอ่ะ เป็นคนที่ อ่า เขาไม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไง ส่วนตัวผมอ่ะ ผมเคย อ่า stream เกม ใช่ ผมเคย stream เกมอยู่ช่วงนึง แล้วผมก็เลยแบบเข้าใจว่าการพูดมันต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบคือผมเป็นคนผมผมเป็นคนว่า ผมเป็นคนก็แบบชอบพูดอยู่แล้วไง อ่ะนึกภาพออกปะแล้วคนที่แบบไม่เคยทำอ่ะ ก็จะมันก็จะพูดอีกแบบนึง อ่า อันนี้ก็อย่าแบบว่า อย่าแบบทำเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ มันก็ไม่ดีนะแบบนั้นนะ เพราะว่าต่างคนมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาเองไปเรื่อยนั่นแหละ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับผม อ่า ทั้งผมทั้งพี่ผมนะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็พ่อ ใช่ <laughs> เราหลุดพ้นจากยางมะตอยแล้วนะ ก็มัวแต่พูดอยู่ ก็ถือเป็นการรีวิวนะครับ Triumph Bobber Black นะครับ ในการแต่งที่โคตรสุดเฟี้ยว สุดเกินจริงคันนี้ โอ้รอไฟแดงอีกแล้ว มันทำไมไม่ติดไฟแดงตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย วันนี้วันอะไรกันเนี่ย นี่ถ้ามากับ Thruxton นะ Thruxton ของพี่ผมนะโห ยังรอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมีน่าจะมีคลิปคลิปนั้นอะคลิปที่ขับกับพี่ผมอะ เราจะแบบว่าเป็นทีมคลาสสิกไงแล้วก็จะไปหาอะไรกินกัน น่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวดี โอเค เราใกล้จะถึงสะพานแล้วครับ เฮ้ย ได้ลงแล้วนี่ โอเคเลย เยี่ยม โอ้ รถดับ รถเกือบดับเลย โอ้โห รถเกือบดับเลยครับเมื่อกี้ โอ้ <coughs> โห ตรงนี้อันตรายมากๆเมื่อกี้ถ้าใส่ลงไป น่ากลัวน่ากลัว ก็ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เอานี่พูดซ้ำนี่หว่า โอเค งั้นก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube Thruxton Boyz นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ เป็นฝันมากจริงๆที่ขึ้น หนึ่งร้อยซับมาได้ ผมขอบคุณทุกคนมากครับ โอเค ไม่พูด ก็โอเค ถึงบ้านละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ